บอกให้ถ่ายก็ถ่ายเลยนะ
ลอย
ได้ยินเสียงรถจะตกอันนี้เลย แถวนี้ก็มีคนเดินออกกำลังกายนะคะ เพื่อนๆก็มาเดินออกกำลังกายกัน
ยกเลิก
คูคตนะคะ แถวนี้ เทศบาลคูคตค่ะ เป็นป่าลูกไม้สวยๆ
เราออกมาช้าเราก็เดี๋ยวไปนี่เราก็มองนู่นท่านเพื่อนไปไหนหมดยังไม่เห็นคน
ตะวันกำลังจะลับฟ้าค่ะ
ไม่ถ้าไปทำงานอย่างเงี้ย กอดกางเกงหมอเลยเบลอเลยน่ะแต่พอเช้ามาเหลือนิดนึง มันไปไหนบอกว่าน้ำเหรอ ขา เออ เราก็ว่าเราเป็นคนนั่งเยอะด้วย
แค่มารถมาตรงนี้แต่คือ
อ่าฮะ
ดูวิวสวยๆนะคะ ที่นี่ก็เขาเรียกคูคตเทศบาลคูคตนะคะ ลำลูกกา ตอนเย็นก็มีคนมาเดินออกกำลังกายอยู่สองสามสาวนะคะ มีหนุ่มมีสาวมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ
เนี่ยทำงานก็ซื้อเอ๋ใช่ป่ะ
นะ
คนนั้นก็เรียก
เออ
ผมไปขึ้นไปเถอะ
เออ
เดินนะ เช้ามาเดินไป ถ้าไม่ได้เดินเนี่ยเรารู้สึกมันอะไรอ่ะ แต่เราก็เลย เดินประจำ
เออ
ไปให้ออกกำลังกายกันไปด้วย
โอ้ หลับไปถึงเดินไปไหนไม่ได้เลย ขาเดินไม่ออก
นะ
ไปถึงบ้านอะ
เมื่อวานน่ะเหรอ
ผมเรียกไปกินต้มยำวันนั้น
ทุกวัน โอ้เดินไม่ออก
ว่า อีดิเฮียเพนต้มยำตีนไก่มาให้กินหนองเรียกป้าเรียกแล้วห้องนี้
เดินไม่ออก มันเมื่อยอ่ะ พอได้นั่งแล้ว ตีนชี้มือใช้แล้ว
เช้ามานั่งทั้งวันนี่เลย
อืม ยายก็อยู่กับนั่งใส่คอย มันพูดเลย
มีนกอันนี้อะไรกันลูกเขาก็ตั้งเนี่ย
เออ
เขาก็แซวอะไรตัวไม่แพง
มีข่าวมีโทรศัพท์ อืม
ตอนใหม่ๆบ้าเออ
ได้มีเสียง คุยกัน
ตอนใหม่ๆบ้าเออหายไปร้องเพลงไปร้องเพลง
เออ เออ
ร้องจนข้างบ้านเขาอยากซื้อเครื่องมาร้องบ้างเลยกู
<laughs> อ่ะ
เนี่ยเช้าตัด
นี่ป่าผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง
โอ้ยเนาะ
ดูดิ
คุณนายยอดเงินเป็นตาลงไปเก็บไป
ผักบุ้งสวยๆทั้งนั้นเลย น้ำเต็มเลยวันนี้
ต้มจิ้มต้มลวกจิ้มพริกกระเดะ
ดูฟักก็เยอะ เออฟักอะ
เขามาปลูกไว้นะโอ้กำลังตุ๋นเลยป่าเอ้ยตุ๋นได้
ตุนฟัก
ตุ๋นมะนาว
มะนาวดอง
ตุนมะนาวดองใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
ขาวๆอ่ะต้องกินมะนาวดองอ่ะ
ดกแล้วเนี่ยให้มันแก่สักหน่อยเนาะถึงจะอร่อยเนี่ย
ก็เรามาเดินตั้งแต่เขาปลูกแรก
ใช่ไหมเริ่มขาวแล้ว
แต่ก็ยังไม่ปลูกเลย
ๆเออตั้งแต่ยังไม่ปลูก
ได้ตลาดหรือยังเนาะฟักเนี่ย
มีรังนกด้วยนะนุ่น
มันก็วางด้วยสปริงเกอร์ผ่านน้ำ
โล5 บาทหลังได้
โล 5 บาทโอเค
15 บาท
15 บาท
อ๋อ15 บาท ได้
อ่า
จ้า
อ่า ดีจริงว่ะ
ได้ยินเลย ว่า5 บาทจะ3-4โล
กูจะเอาสัก4 โล
อ้าว
ลูกก็แกงพอดีนะลูก
เขาใช้น้ำในนี้นะ
เอาถือให้หน่อย จะเดิน
ไม่
อย่ามือบังกล้อง ให้เห็นคน
เอาปั๊มน้ำจากนี่นะสปริงเกอร์
เจอ
เออเออ
กูระเบื่อว่ะ
ใส่ให้ชมพู่
เป็นตากล้องให้เขาหน่อย
มาใช้นะจะสะบัดขนของใครของมัน
สวัสดีค่ะ
จะสะบัดแขน ออกกำลังวันละนิดชีวิตแจ่มใส
ทักทายแล้ว
โอ้คนใหม่ได้
เอาต้นไม้สวยๆมาด้วย
ทักทายสมาชิกใหม่
วิวสวยๆจากเมืองนอกเลย
โอ้ยบรรยากาศน่าเดินมาก
ได้10 วิยัง10 นาทียัง
แล้วว่า
ตั้งไว้เท่าไหร่อ่ะ
เดินแล้วเราก็
ไม่ต้องนั่งเอา10 นาทีเดี๋ยวไปตัดต่อ
อ๋อ
เลย10
เดินแล้วเดินแล้วค่ะ
เอาหมาก็ไม่เห็นเคยไม่เห็นนักเดินเหรอเห่าทำไม
อ้าว
ฮะ
อ้าวมันเห่าออกหมาโน้น
ไอ้นี้เหรอ
นี่นี่นี่
จิ้วจิ้วจิ้ว แหลว่ะ เย้
ถึงยังถึง10เลย
ถึงเท่าไหร่ละ10อ่ะ50เหรอ
เดินแล้ว
เอาเออเล่า
ไม่เป็นไรเราตัดได้
ไม่กลับอ่ะ
โอ้ยเพิ่ง8เอง
ฮะ
เพิ่ง8เพิ่ง9เอง
ตัดคลิปตัดภาพตัดเสียงเหรอ
สาวๆมาวิ่งนะคะเนี่ย มาเดิน <laughs>
มันก็จะไม่เท่าไหร่เพราะว่าปกติก็เดินอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าไม่ได้เดินนานขนาดเดินไกลเดินวนไปวนมาอย่างนี้มัน
เออแต่นั้นมันทำงานเดินปกติ
เออ
วันนี้ยายอิงอรก็พามาเที่ยวนะคะ
คุยกับนายกเมื่อวานเมื่อเช้านี่อยู่เลยบอกว่า
มาเที่ยวมาเดินออกกำลังกายด้วยนะคะมาเที่ยว
ถ้าไปทำงานเนี่ยไม่เท่าไหร่
เออ
ถ้าอยู่บ้านเนี่ยมันป่วยเลยนะมันไม่ได้ทำอะไรมัน
เออ
ป่วยคือเราไปทำงานไปแล้วก็แล้วเดินนั่นเดินนี่
เออ ถ้าหยุดไม่ได้นะหยุดไม่ได้นะ
อ่า อยู่บ้านเฉยๆมัน
นี่แหละป่าแถวบ้านยายอิงออนนะคะ
ปวดตรงนั้นเจ็บตรงนี้นะ
เวลาทำงานบ้านกับเดินมันไม่เหมือนกันนะ
อืม อ่า
เดินเนี่ยเราเดินยาวใช่ไหมเราเดินแป่งแขนนะ
อ่า
งานบ้านเราแค่เดินไอ้เดินทำอะไรมันไม่เหมือนกัน
หนึ่ง ไปไหนอ่ะเดี๋ยวนี่เปล่า อ๋อเขาไปออกนอก ชนมอไซค์ เราเดินผิดทางมั้ยเนี่ย เราต้องเดินทางโน้น
หารู้ประจำอ่ะ
เดินตามสัญทางจราจรนี่เราเดินผิดทาง เดินกลับมา
รถต้องหลบรถต้องหลบ
เราต้องหลบเราไม่ได้นะ
เออ
เขามีขวดน้ำน้อยสักขวด
มีมาอยู่นะ
เออพรุ่งนี้เตรียมพร้อม
อยู่สวยๆนะคะ
ข่อยค่ะข่อย
ค่อยสิพามาเที่ยวเด้อพี่น้อง
ต้นข่อยค่ะ โมเมนต์ข่อยเนี่ยค่ะต้นข่อย
ต้นข่อย ข่อยพาพวกเจ้ามาเที่ยวเด้อมื้อนี้ แถวป่าบ้านข่อยนี่แหละ <laughs> สมว่าเด้อ
ไม่ได้มานานนานนะซอยนี้ตั้งแต่สมัย
ฮกปานใดนี่ค่ะ
ไม่มีแบนยอดเราก็ไปแต่เส้นนั้น
อันนี้คือแถว
โอ้ยเงาะก็ยังอยากจะมีลูกเนาะนะ
ลำลูกกานะคะ
ดูดิ
ไหน
เนี่ย
ของสอง
ทั้งตายทั้งเป็นจริง
มันต้องร่วงหาวมะนาวโห
สามเม็ดจะละอาละ
ของสองลำลูกกานะคะ
พวงชมพู
ต้นคอย
ไปตรงนี้ก็ สถานีรถไฟฟ้านะคะ ข้ามคลองไป
ใครมันตกลงไปหมดเลย
โอ้ยมีพุ่มพวงมาด้วยค่ะ
หลัก
พุ่มพวงพุ่มพวง
แต่ว่าเขามีแบบ
โอ้ยนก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 ้
โอ สวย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 เนี่ยพวงชมพูน่ะเงามันอยู่ไหนว่ารักไปปลูก
โอเคมันก็ขึ้น
มันเป็นเพี้ย
พวงชมพู
เป็นที่พักคนงาน
หาไปไหม มาแล้วก็เหม็นแล้วก็เหม็นเขาจะบุญเซนจะเรียกกลับแล้วนะมึง
มันบอกมันไม่กลับ
มันไม่กลับมารักประเทศไทย
อันนี้คือต้นไทรใหญ่นะคะต้นไทร
ค่ะ
แล้วมันมีนะพระอะไรอ่ะที่ลง
ใหญ่
พระอะไรที่นักเทศอะไรอ่ะ
เออ
ว่ามันรักว่าชาติโน้นมันบอกว่า
เออ จะหาที่ไหนเทียบเท่าแหมปลอก
มัน จะให้ใครมาลบประเทศไทย
ปลอกประเทศไทยว่าจะหาที่ไหนโอ้ยน่ารักว่ะฝรั่งเอาแกงส้ม
สุดยอด
เนี่ยแกงต้มยำ ตอนนี้ตะวันกำลังจะลงนะคะ จะมองไม่เห็น
เดี๋ยวตรงโน้นปลาเยอะนะ